มันไส้นะ ระนาด นี่กแล้ว
น้องแป๊ดของพี่ถูน้องแป๊ด
ใครเนี่ย
น้องแป๊ด
ใครเนี่ย
ยืนตัวสั่น
ทำใจก่อนสู้ๆสู้
มันไส้ นี่คนอะไร แสนแล้ว เดี๋ยวลงทางไหนได้มั่งนะ
ใครเนี่ย พี่ราชันต้องจัดการให้แป๊ะนะ ไม่งั้นแป๊ะไม่ยอม
เจอตัวสั่น
ใจเย็นจ้ะ
มันใส คนอะไร แสนแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
มาใส่เอว ใส่ไหล คงมีนิสัยรุนแรง แม้พอเขากดรีบอด
น้องแป๊ด
เธอก็ กระโดดขานรับ
น้องแป๊ด
มันใจนะ และฉัน ไหนๆมันก็จะผิดคำสัญญาต่อเราอัญเชิญอยู่แล้ว จัดเรื่องให้มันดีๆอยู่นี่หน่อยไม่ได้หรือไง
หน้าอย่างนี้ไม่สวยตรงไหน
คนดีๆสวยๆไม่ชอบชอบผีไงฮะ
ใครเนี่ยมาด่าแป๊ดเนี่ย
ไม่ต้องกลัวใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะแป๊ดแม่แป๊ดใจเย็นก่อนนะแม่แป๊ดของพี่
ใครเนี่ยเนี่ย
เจอผู้ชาย ก็ขยับ ทำกัน กระฉับกระแฉง มาลองของเนาของบด มาลองอีตูด มาเด็ก
ว้ายใช่ใครเนี่ยใครเนี่ยมาด่ามาด่าแป๊ด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นน้องแป๊ด
แต่งเนื้อแต่งตัวรูปร่างดีพวกสำเพ็ง
มันใส่นะ
อีสำเพ็ง
พี่อยากจะจูบจะกอดอ่า
ตายแล้ว จะอ้วก
กับแม่ยอดยาหยี
เหมือนผีเน่าลองผูก
จะไม่ ฮะว่าไงนะ
ผีเน่ากระโหลกผก
จะไม่ใคร อวดดี มากดขี่
ใจเย็นๆเจ้าค่ะ
คมเหง
แต่ฉันปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าใครจะมาแกล้งคนสวย
โอ้โหสวยตายแหละ
ทีนี้จะช่วยน้องตบ
อีมะเร็ง
โอ้โห
ให้มันกระโดดเหมือนกบ
อุ้ย
ที่นอนสลบหายเก่ง
อีสำเพ็ง
ถ้าดนตรีเขาได้อันดับน้องก็ขยับตามเพลง
โอ้โหเดี๋ยว
อ๋อ ชอบนะใช่ไหม
น้องแป๊ดของพี่
ชอบมันมาก
ถูกต้อง
หลงมันมากใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ใช่สิทำสวยนักเหรอฮะอีแป๊บ
น้องแป๊ดน้องแป๊ดของพี่
มาดิ
น้องแป๊ดน้องแป๊ด น้องแป๊ด
จัดการ มาดิลุกขึ้นมา
แป๊ดน้องแป๊ด
ลุกมาอ๋อห่วงใส่วิกเหรอ พี่ลูกชิ้น
เฮ้ยกูจะสู้ได้ยังไง
อย่าเพิ่ง
ไปรอตรงนู้น
อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้น้องแป๊ดอย่าเพิ่งสู้
ล้มเหรอล้มเหรอ
กลับไป
ล้มเหรอ
ถอยอ่ะสู้เหรอ
อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้
สู้เหรอ
น้องแป๊ดอย่าสู้น้องแป๊ดอย่าสู้ใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งสู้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 
ยังไง
เอ๊ะ หายขอลอกกูจนระบมหมดแล้วเนี่ย เป็นสามียังไงเนี่ยไม่ห่วงเมียเลย ได้วันนี้แหละอีแป๊ดขอสู้ตาย
น้องแป๊ดไม่นะน้องแป๊ดอย่าสู้
มาเนี่ย
น้องแป๊ด น้องแป๊ดน้องแป๊ด ขอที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  น้องแป๊ด
จะหนีนะ
น้องแป๊ดแป๊ดหนีไปก่อนแป๊ดหนีไปก่อน